เพื่ออะไรเนี่ย สวัสดีนะคะคุณผู้ชมและนี่เป็นเกม Stone Simulator นะ เราเห็นว่ามันน่ารักดีเราก็เลยกดมานะคะ โหมดปาร์ตี้อันนี้นะ เราลองชวนเพื่อนแล้วแต่เพื่อนเลิกคบ เรามาเล่นเซนโหมดก่อนแล้วกันนะคะ ภาพกำลังโหลดโปรดใจเย็นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเป็นหิน โอเค หินจริงๆด้วยอะ หมุนไปรอบๆสักนิดนึงนะคะ ดูบรรยากาศรอบตัว เราเป็นหินหัวตัด หินหัวล้าน และมีตะไคร่เล็กน้อย บรรยากาศบนท้องฟ้าก็สวย ถือว่าเป็นเกมที่มีบรรยากาศที่สวย เสียงเพลงที่เหมือนแบบโลฟี่อะ ที่แบบฟังเพลงนั่งทำงาน activity productive ต่างๆนะคะ ก็ โอ้ วิวตรงนั้นสวยมากเลยนะเนี่ย ยังไม่มีใครมารับเราไปที่อื่นอีกเหรอ หรือว่าเราจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป เราจะโตเท่านายสักวันหนึ่งใช่ไหมเจ้าภูเขา Achievement ค่อนข้างอัศจรรย์ใจ มีให้อยู่รอดสามปีด้วย ว้าว บรรลุธรรม อ่า หรือว่าชีวิตเรามันก็แค่นี้กันนะ อาจจะแค่นี้ก็ได้ มองไปรอบๆตัว แล้วก็สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติด้วยผิวกาย ผิวหนัง สัมผัสทั้งห้า ยานทิพย์ อุ๊ย เริ่มเย็นแล้วนะคะ ว้าว แสงสีส้ม บรรยากาศก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย พระจันทร์เริ่มขึ้นแล้ว ดวงดาวเริ่มขึ้นแล้วด้วยเช่นกัน โอ้โห ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างอยู่เหมือนกันนะคะ วิวนี้ ไปให้อาหารหมามานะคะ ไม่มีอะไร ความอุกกาบาตยักษ์โผล่ขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าเป็นดาวบริวารของเราหรือเปล่า คือที่นี่อาจจะไม่ใช่ดาวโลกก็ได้นะ แม้ว่าจะมีพระจันทร์ แต่ว่าอาจจะเป็นพระจันทร์ที่คนละดวงกัน เล่นเกมนี้แล้วเพ้อนะ เอาจริง แล้วไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าเราจะเล่นเกมนี้ยันเช้าอีกวันหนึ่งของในเกมนะคะ ซึ่งเราคำนวณเวลาดูแล้วมันประมาณครึ่งชั่วโมงเท่ากับหนึ่งวัน เป็นเช้าที่สดใสมาก รู้สึกว่าแบบสดใสที่สุดในชีวิตเราเลย <laughs> หน้าจอสว่างวาบ ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็เป็นเกมที่อ่านหนังสือไปด้วยเปิดไปด้วยให้เราแบบได้พักสายตาไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะ คิดในแง่ดีก็บรรยากาศในเกมนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนได้พักกายพักจิตพักจากความวุ่นวายจากภายนอกนะคะ เกมมีระบบ photo mode ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เราได้ถ่ายรูปกับบรรยากาศรอบตัวเรานะ ซึ่งรอบๆเราก็จะมีพวกแบบผีเสื้อวิวทิวทัศน์ที่สวยนะคะ ซึ่งก็น่ารักดี ต่อไปเราจะเปลี่ยนโหมดไปเล่น event mode นะคะ เราจะถึงหน้าหนาวแบบนี้ได้เมื่อไหร่ เราเป็นหินเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือรูปทรงที่เปลี่ยนไป รอบนี้มาแบบกลมมนแล้วก็มีหน้าตัดที่สามารถพิงได้นะคะ ทุกคนว่าเราดูใกล้น้ำมากขึ้นไหม น่าจะมโนเอง แล้วอยู่ๆก็มีตัวอะไรไม่รู้โผล่มาข้างๆเรา หลายตัวด้วยนะ มีข้างล่างตรงนั้นด้วย แล้วก็มาเต้นรำขอฝนนะ โทษนะ ฝนแรงสุดๆ มุมกล้องแบบย้อนฝนก็จะเห็นหยดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ตกแค่นี้ <laughs> แบบสู้เดียวจบนะ ในที่สุดก็ได้เข้าร่มสักทีนะคะ หลังจากหัวส่องแดดโป้งเหน่งแบบว่าสะท้อนแสงมานานนะ แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้มาเต้นอยู่บนเรานะคะ น่าจะเรียกว่าเป็นแฟรี่ปะ ที่เป็นแบบว่าตัวมีปีก อุ๊ย หัวน้องคือ <laughs> มีมูแมลงเจาะหัวอยู่นะคะ แล้วก็เต้นอย่างมีความสุขบนตัวเรา แล้วก็บินจากไป ตอนกลางคืนของโหมดอีเวนต์ก็จะเหมือนตอนกลางคืนของโหมดเซนนะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนกันเปียบเลย อู้หิ่งห้อยนะ นี่คือความแตกต่างหรือเปล่า เรามีหิ่งห้อยให้ดูด้วย โอ้โห สร้างบรรยากาศอย่างดี เอาจริงๆหิ่งห้อยในชีวิตจริงนะคะ หาดูยากมากเลยนะ เราโตมาขนาดนี้เรายังเคยเห็นหิ่งห้อยแค่สองครั้งเองมั้ง พวกมันเร็วมาก ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งจะเป็นได้แบบมัน ต้องเริ่มจากมีปีกก่อนละมั้ง อยู่ๆ ยู เอฟ โอ ก็บุก นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มาดูดอะไรไปอะ แกะ แพะ หรือว่าม้า อะไร แล้วเรา แล้วเราจะกลัวอะไรก่อนในเมื่อเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเล่นเกมนี้มาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้ว ทำได้ไงวะ พอตอนเช้าปุ๊บก็ผีเสื้อบินกันให้ว่อนเลยนะคะ แล้วมันมีอะไรอีกแล้วเนี่ย ด็อกเตอร์สเต็งโผล่มาหรือเปล่า This is portal is for me. I have bad news. Cannot jump into it. เออแน่นอนสิ ยูเป็น ยูเป็นหินไงลูก เฮ้คุณภูเขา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  อยากทำเสียงเอ็กโคดูบ้าง ถึงตอนเย็นอีกแล้วเหรอ อีเวนต์มันหมดแล้วหรือยัง หรือว่ายังไม่หมด ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูไปอีกสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะ มีอะไรกำลังจะโผล่มาหาเราอีกแล้วนะคะ อะไรอ่ะ หมาป่าเรืองแสงหรือเปล่า เราก็ดูลาดเลากันต่อไปนะคะ น้องหมาอาจจะมาคาบเราแล้วพาเราไปที่อื่นก็ได้ หรือไม่ก็พาเราขี่หลังไป หรือไม่ก็แบบว่าเอาหัวมามุดเราเขี่ยเราให้ออกไปจากตรงนี้ ค่อนข้างมโนหนักมาก แล้วน้องก็จากไปนะคะ เช้านี้รู้สึกว่าจะเมฆเยอะผิดปกตินะคะ แล้วก็ใช่จริงๆด้วย เอ้ย มีอะไรเปลี่ยนไป อยู่ๆก็ อยู่ๆก็ <laughs> อยู่ๆก็อะไรเนี่ย อยู่ๆก็เป็นหมอกเฉยเลยนะคะ แล้วเราก็เจอหนวด หนวดปลาหมึก มีปลาหมึกบุกนะคะ ที่นี่ต้องไม่ใช่ดาวโลกแน่นอนอะ เพราะมันประหลาดเกินไปนะ เฮ้ย แล้วตัวอะไรอย่างใหญ่อะ แล้วคือเราก็มองมันเดินผ่านไป ปลาหมึก อืม ปลาหมึกมีขาที่เหมือนปูแล้วก็มีตัวที่เหมือนหอยนะคะ เดินผ่านเราไป What? เราก็หมดคำจะพูดเหมือนกันนะคะ ออกมาเป็นอีโมจิอะไรไม่รู้ เรามาทำอะไรที่นี่นะ ขออีกที